มาทำยำขนมจีนให้เจ๊น้องขายกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาตักน้ำยำใส่ถ้วยกันค่ะ ออมจะใช้ถ้วย 1 ออนนะคะเขย่าน้ำยำของเราให้เรียบร้อย ในนี้จะมีรสชาติเข้มข้นแซ่บอยู่แล้วนะคะ เป็นสูตรน้ำปลาร้า เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มอยู่ในนี้แล้วค่ะ ตักใส่ถ้วย 1 ออน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เมนูนี้ก็ขายดีมากเลยค่ะทุกคน ไปกี่กล่องก็ไม่เคยเหลือนะคะ ลูกค้าถามหาตลอดถ้าวันไหนไม่ได้ทำ 1 ขวด 500 ml นี้จะตวงได้ประมาณ 25 ถ้วยค่ะ แต่วันนี้เราจะทำแค่ขนมจีนที่เรามีนะคะ ก็จะทำทั้งหมด 12 กล่องค่ะ เดี๋ยวมาหยิบให้ดูคร่าวๆสัก 2-3 กล่อง วางน้ำยำของเราลงไปก่อนเลย แล้วก็หยิบเส้นขนมจีนมาวางค่ะ ใส่หมูยอสัก 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็วางปลาทูลงไป ไม่รู้ว่าปลาทูที่อื่นจะราคาไหนนะคะ แต่เราขาย 20 บาทได้เพราะปลาทูที่นี่ถูกค่ะ วันนี้ออมหยิบมา 3 แพ็คนะคะ แพ็คละ 3 ตัว เป็นปลาทูไซส์เล็กค่ะ แม่ค้าให้ 3 แพ็ค 50 บาท เพราะฉะนั้นเราจะได้ปลาทูมาทั้งหมด 9 ตัวค่ะ 1 ตัวก็จะแบ่งได้ 2 กล่องนะคะ ขนมจีนก็ซื้อมา 1 ตะกร้า 22 บาทค่ะ ไม่แน่ใจว่าถึง 1 กิโลหรือเปล่า ผักชีใบเลื่อยก็ซื้อมา 10 บาทก็ได้เยอะค่ะ หอมแขกหัวใหญ่ก็ 2 ลูกใหญ่ๆก็ 10 บาท ถั่วฝักยาวก็ใส่นิดหน่อย มะนาวนี่ออมมาจากบ้านนะคะ พ่อเอามาให้ ตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่หมดเลยค่ะ ก็ใส่พริกเป็นสีสันไปนิดนึง นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้ว 20 บาทขายดีมากเลยทางนี้ แค่มีน้ำยำขนมจีนสูตรน้ำปลาร้าของเรา ก็ทำยำขนมจีนขายได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้ฝีมือนะคะ รับรองลูกค้าติดใจแน่นอน ไม่ทำกล่องละ 20 บาท ก็ทำกล่องละ 35 บาท 40 บาท หรือ 50 บาทก็ได้ค่ะ เพิ่มไข่ต้มเพิ่มเนื้อสัตว์ลงไปอีก ใช้ปลาทูตัวใหญ่ขึ้น พริกแพงได้หมดเลยนะคะทุกคน ช่วงนี้เจ๊น้องก็หายจากอาการป่วยแล้วนะคะ ก็ไปขายได้ตามปกติทุกวันแล้ว โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ สะพานใหม่กรุงเทพสถานีรถไฟฟ้า BTS สายหยุดฝั่งโรงพยาบาลเซ็นทรัล ยำขนมจีน 20 บาท